ฮัลโหล ฮัลโหล มีอะไร ทักไลน์มาเลย โอ้ย เดี๋ยวล้นโอ้ ตัวเหี้ยเมื่อวานคือมาคือแบบมาแบบจะโกงเลยอ่ะ ช่างแอร์ ที่กันยงวัฒนาส่งมาแต่วันนี้นิสัยดี วันนี้มาถึงขนของมาเต็มอยู่หน้าบ้านเลยพอมาถึงก็ลงมือทำเลย มาเอาทีมงานเหี้ยๆมันทำให้บริษัทแอร์มิตซูบิชิเขาเสียชื่อเสียง ฉันเป็นลูกค้ารายใหญ่ฉันซื้อแอร์เขา15เครื่อง ตู้เย็น3เครื่องเครื่องฟอกอากาศ3เครื่องเครื่องละ 30,000 กว่านะ3เครื่อง 90,000 กว่า เป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทกันยงวัฒนาเลยเพราะว่า กันยงวัฒนาคือเจ้าของที่ผลิตแอร์มิตซู แต่วันนี้ช่างแอร์นิสัยดี ฉันบอกว่า ทำบ้านฉันเลอะเช็ดให้ฉันด้วย ฉันแก่แล้วฉันทำไม่ไหวฉันไม่สบายด้วย เขาก็เช็ดให้ กวาดให้ ฉันก็เอาถุงไปให้เขาใส่ขยะ ฉันบอกเนี่ยถุงเนี่ย กวาดแล้วขยะไปทิ้งใส่ถุงนี้ออกไปทิ้ง เอาถุงไปให้เขาเลย นิสัยดีคนนี้ เรียบร้อยแล้วจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานเจอแบบช่างเหี้ยไง มาถึงก็จะมาโกงกูเลยแบบท่อแอร์เกิน10 กว่าเมตรพ่อมึงตายบ้านกู2 คูหาเพิ่งจะยาววัดแต่ข้างหน้าเนี่ยเพิ่งจะยาว9 เมตร มันเหี้ย วันนี้คนนี้ดี พอมันรู้ว่าฉันบอกมึงอย่ามาโกงกู คิดไปตามความเป็นจริง เดี๋ยวกูเอามึงเข้าคุกได้นะ มันรีบเพ่นออกไปเลย พอฉันพูดอย่างนี้มันรีบเพ่นออกไปเลย แต่กล้องไม่สบายไงเป็นจัน เข้าเวร มันบอกเราล่วงหน้า2 อาทิตย์แล้ว มันบอกว่าที่ทำงานมันเนี่ยรีโนเวทใหม่ แล้วพวกที่มาทำก็เป็นพวกต่างด้าว แล้วนายมันกลัวเอกสารหายเอกสารสำคัญมากให้มันนั่งเฝ้า แล้วฉันถามมันอ้าวแล้วที่มึงผ่าตัดอ่ะ มึงจะขับรถไปทำงานไหวเหรอ มาคงจะให้พ่อ ขับรถพ่อมันอ่ะขับรถไปส่งมัน มันผ่าตัดไงมาถึงนี่เลยอ่ะแล้วยังบวมอยู่อ่ะ ขับรถไม่ไหวมันต้องจับแฮนด์พวงมาลัยไง คนไทยช่างไทยมันขี้โกงเยอะรู้ป่ะ ขนาดฉันเป็นคนดังมันยังจะมาโกงฉันเลย ซื้อแอร์ใหม่แล้วก็แอร์เครื่องนั้นก็ยกให้ตากล้อง ขึ้นไปเก็บข้างบนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตากล้องมาขนไป เนี่ยให้ดู วันนี้กิน ปลาช่อน พวกจิ้งปลาช่อน กับพริกขิงไง ไข่ชะอมไข่ กับน้ำพริกกะปิ มีแกงจืดแช่อยู่เพราะว่าขี้เกียจขึ้นไปอุ่นมันเหนื่อย เดินแล้วมันเหนื่อยไง เดินแล้วมันเหนื่อย อากาศมันร้อนด้วย เพราะว่าประเทศไทยมีคนตายเพราะอากาศร้อนเนี่ย30 กว่าคนแล้วนะตอนนี้ ตั้งแต่เดือนเมษายนนะ มาถึงเนี่ย ตายไป30 กว่าคนแล้ว พอไปมันไม่รับโทรศัพท์เพราะว่า ถ้ามันเข้าเวรเนี่ย เขาจะไม่ให้มีโทรศัพท์เขาจะยึดมือถือ ไว้ในล็อกเกอร์ เพราะงั้นเขากลัวนั่งเล่นโทรศัพท์ อันนี้กะปิ เดี๋ยวเราจะซ่อนถุงแล้วเราแช่เย็นมันจะได้แบบไม่เสียเพราะอากาศมันร้อนเดี๋ยวมันเสีย เนี่ย เราก็ซ้อนถุงหลายๆใบ น้ำมันจะได้ไม่เข้าไปในเนี่ย แล้วเราก็ ข้าวเครื่องที่เรากินก็จะได้ไม่ อาหารเก็บไว้พรุ่งนี้กินได้อีกวันไง รู้คุณค่าเงินไงคุณผู้ชม ไอปลาช่อนเนี่ยไม่เป็นไรเพราะมันทอด แต่ไข่เนี่ยมันจะเริ่มจะเป็นยางนะ ถ้าเราไม่แช่เย็นนะอากาศมันร้อนมันเป็นยางนะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่แช่เย็นเนี่ยมันอากาศมันร้อนมันจะเป็นยาง ปกตินะซื้อแอร์กับ กันยงวัฒนานะอันนี้เขาเป็นเจ้าของบริษัทมิตซูเลยนะ ก็ส่งช่างมานิสัยดีหมดเพิ่งมีเมื่อวานน่ะเหี้ยที่สุด พอมันเจอว่าฉันโกงฉันไม่ได้ไงมันรีบเพ่นกลับเลยไอสัตว์เลย รีบเพ่นกลับเลยคุณผู้ชม หนีออกไปเลยอ่ะ ฉันเนี่ยโทรไลน์ไปว่าเลย ไลน์ไปว่ากันยงเลย ไลน์ไปว่าเซลล์ที่มันติดต่อฉันน่ะ มันบอกเดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวจะ รายงานผู้จัดการเขตมันว่าอย่างนี้ โอ้ยมึงเหี้ยมาก เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่า เครื่องทำน้ำแข็งน้ำมันหมด เราก็ต้อง มาแอด water แล้วใส่ไปขวดนี้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าแม่กำลังไลฟ์สดอยู่ วันหนึ่งประมาณ10 ขวดที่เราซื้อเขาอะ150อันนี้เราก็ทำเครื่องกรองน้ำเราซื้อเครื่องกรองน้ำ 8,000 ซื้อเครื่องกรองน้ำ 8,000 เราก็ประหยัดค่าน้ำไปวันหนึ่ง150เดือนหนึ่งก็ 4,500 แล้วเนาะ2 เดือนก็ได้เครื่องกรองน้ำขึ้นมาเครื่องเลย แล้วก็ ให้เขามาส่งก็กลัวเป็นของปลอม แบบไอ้คนมาส่งไปกรอกเองไง แม่ยังกินน้ำแข็งไม่ได้ นี่กินเก๊กฮวยนะ กินเก๊กฮวย <coughs> ยังมีเสลดที่คอ ยังมีเสลดที่คอมีน้ำมูก ถ้าเรากินเก๊กฮวยมันจะไอ ถ้ากินเก๊กฮวยแล้วมันจะไอ เอะใจแฟนมีกิ๊ก ทักหาคาเฟ่ ร้านแจงไม่ได้เช็ควงจรปิดย้อนหลังให้ดูแปลว่าอะไรอ่ะ <coughs> จะให้ร้านเขาเปิดวงจรปิดเช็คให้ดู เดี๋ยวเปิดปิดประตูตรงนี้ร้อนชิบหายเลย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแอร์นิดนึงนะติดตั้งเสร็จแล้ว รวมค่าติดตั้งรวมแล้ว 30,000 บาทคุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้ 12,000 BTU อันเก่าแค่ 9,000 BTU อันนี้ซื้อ 12,000 รวมค่า ติดตั้งที่มันเกินอ่ะ 30,000 บาท เดี๋ยวจะให้อันนี้ดูให้ดูเขามีส่ง สาวอดีตผู้บริหาร ปฏิเสธข้อหาขอให้การทั้งหมดในชั้นศาล ชั้นต่ำคราวนี้พูดแรงสุดในชีวิตแล้ว เฉลิมชัยหวังประชาธิปัตย์กลับมาเป็นเสาหลักให้บ้านเมือง จวกบางคนไม่ทำงานแต่ชอบด้อยค่าพรรค คือแม่กินน้ำแข็งไม่ได้ไง ก็เลยต้องดื่มร้อนๆอย่างเงี้ยมันแก้ร้อนในด้วยไง แก้ร้อนในด้วย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณแม่ลีน่าจัง
ค่ะ
สายโอนเงินให้คุณแม่แล้วนะคะ 1,000 บาท
ค่ะค่ะ
ซื้อชาไทยค่ะสายก็เอาที่อยู่ให้คุณแม่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ทีนี้คุณแม่บอกว่าของจะได้วันไหนคะ
วันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้รับค่ะพี่
อะไรนะคะ
วันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้รับ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่คุณแม่ช่วยดูในไลน์ด้วยนะคะสายส่งให้แล้วค่ะไลน์โอนเงินนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ธัญญาอาโล จดทะเบียนสมรสที่สปป.ลาว สามีชาวลาว เขาบอกผู้ชายรวยนะ ผู้ชายเป็นมหาเศรษฐีเลยนะ หน้าตาดีด้วย กรมอนามัยเตือนใช้หลอดดูดน้ำร่วมกันเสี่ยงติดโรคอันตรายถึงชีวิต เขาบอกเครียดเพื่อนบ้านขยันสร้างเรื่องแจ้งข้อมูลเท็จ ทำป่วนทั้งเขตวุ่นทั้งตำรวจคนในหมู่บ้าน <coughs> เดี๋ยวให้ดูนะ มีคนอยากรู้ว่าแม่ทำแอร์แล้วยังไงเดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดู ให้คุณผู้ชมดูจ้า รักคุณผู้ชมนะ ให้ดูเลยจ้าคุณผู้ชม นี่ 12,000 BTU รวมค่าติดตั้ง 30,000 บาทมิตซู ทำให้เรียบร้อยเลย ทำให้อย่างดีเลย กันยงวัฒนาไงบริษัทกันยงวัฒนาอยู่แถวนี้เองอยู่ตรงข้ามกับแพลตินัม เขาอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้มา34 ปีเขาก็อยู่ตรงนี้มา34 ปี ซื้อเลขอะไรเหรอเดี๋ยวให้ดู จะให้ดูจ้ะ ซื้อไป8 ใบ ให้ดูนะจ๊ะ นี่254เนี่ยเป็นหลวงพ่อโสธรครบรอบที่เอาขึ้นจากน้ำอ่ะ254 ปีเลขหน้าก็คือกรุงเทพมหานคร242 ปี แล้วก็อันนี้ก็ เป็นทะเบียนรถของหลวงพี่น้ำฝนไงที่รถเบนซ์คว่ำแล้วไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ ทะเบียนรถหลวงพี่น้ำฝนมัน5656ไงแต่แม่ซื้อไม่ได้ซื้อได้แค่656นี่เลขชุดนะ เลขชุด3ตัวกับ3ใบกับ2ใบ69นี่เป็นเลขหน้า69ยุพเทพไง01วันที่1ไง วันแรงงานวันแรงงานวันที่1 242กรุงเทพครบ242 ปี <coughs> ยังไม่ออก เอ้ยไม่มีซื้อไม่ได้ไม่ใช่ยังไม่ออก แม่ซื้อไม่ได้ ทักไปทุกวันเลยไม่มี กินให้คอมันแบบ ไม่แห้งอ่ะจะได้ไม่ระคายเคืองไง ไม่งั้นคอมันระคายเคืองไง แก๊งโจท่าน้ำนนท์ ประวัติโชคโจรอันตรายตั้งแต่เด็ก ล่ารวบแก๊งจิกโกท่าน้ำนนท์ประวัติโชคโจรอันตรายตั้งแต่เด็ก มั่นใจทุเรียนราคาไม่ตกสั่งรัฐเตรียมรับมือเงาะมังคุด <coughs> ทุเรียนมันราคาไม่ตกอยู่แล้วเพราะว่ามันร้อนจัด แล้วมันร่วงหมดเลย มันก็จะขาดแคลนทุเรียนเนี่ยประมาณ 50-60% นะขาดแคลนทุเรียน